เอ่อสามตัวเลยนะจ๊ะ
เพิ่นมาเห็นสามตัวตรงๆเลย
ถาม ถามไม่เลขหู
ห้า
ครับ เพิ่นเห็นสามตัวตรงเลยบ่ครับ
แต่ไปซื้อกับพ่อเขาอะ
ครับ
เลขตัวนี้ไม่เอา
คนกรุงเทพบ่อาจารย์
สองสามห้าเพิ่นเห็นเลย
สามห้าแล้วก็ล่างแปดสามเลย
ครับ ครับ เพิ่นเห็นตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ย อืม พันคนพันหมดแล้วเขาซื้อซุ่มน้อยๆที่มากับเล่
ครับบ่ครับ ครับ
แปดสามบ่พ่อ
แปดสามข้างล่างเขา
ครับ
เขาเห็นแปดสามชัดๆเลยแมันบ่
เบิ่งเขาเห็นข้างล่างเลยเห็นข้างล่างเลย
อืมเพิ่นมาเบิ่ง
แต่ว่า
ยามกลางคืนบ่ค่ะ
กลางคืนเด้
โอ้เพิ่นมาเอากลางคืน
มันจังชัดบ่
กลางคืน
เนาะครับเนาะ ครับ
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะ
โอ้
เอากลางคืนนี่ชัดจัดเป็นว่า
เพิ่นก็บอกให้ลูกมาเบิ่งกลางคืนได้อยู่ว่าซั่นแม่เพิ่นว่า
โอ้ย พ่อกับบ่ค่อยนี่ปานใดเนาะพ่อก็บ่
หนูว่ากลางเว้นมันบ่ค่อยชัดหนูว่า
แม่นมันอยากเลื่อนล่างอยู่กับมันบ่บ่เงียบกระดอก
ต้องเงียบๆจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นสิบ่ค่อย
แม่น
โอ้เพิ่นให้โชคคักแล้วเนาะ
เจ้าบ่ค่อยเจ้าคิวกระดอกเพิ่น
ๆอืม
ครับ
เขาเจ้าว่า
ก็คือเล่นั่นล่ะคือเล่ว่าล่ะคันคันเพิ่นนั่นก็คือ
ค่ะ อันหนูเพิ่นเกรงใจว่ามากลางคืน
ให้เทิงข้างบนข้างล่างเลย
ครับ
ป๊าด เพิ่นสุดยอดอีหลีเนาะ
โอ้เขาเบิ่งอยู่ทาง ระยองทางเขาเบิ่งได้เหมือน
ค่ะ
ครับ
เขาเบิ่งเขาเบิ่งเฮาอยู่
ครับ
ค่ะพ่อ
เขาบ่อยาก ว่าคัน เขาเห็นเขาก็เขาก็กลัวเลยเขาว่า
ครับ
อย่าง
อืม
อืม
ถ่ายรูปออกไปเบิ่ง
เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะเป็นสิบๆงวดเนาะพ่อว่า
เห็นแต่พญานาคนี่ อยู่ไสเขาว่าบ่บ่บ่คือนี่เขากลัวเลยเขาว่า
คล้ายๆงอนพญานาคเนาะครับเนาะ ครับ ครับ
ถ้าว่าอยู่บ้านยายน้อย ข้างศาลเขาสิบ่ขายให้เลยเขาว่า
พ่อเพิ่น
ครับ
เขาบอกมา
ว่าอย่าเพิ่นว่าอย่าปากเพิ่นว่า
อืม
บอกนำลูกสาว
อย่าเว้าสถานที่เพิ่นว่าเขาสิมาว่าซั่น
ลูกสาวผู้ใหญ่ผู้อยู่
<laughs> เพิ่นว่าบ่
พ่อก็ว่าโอ้ย
<laughs>
เป็นจังไดเนาะเอาเอาตาม
ค่ะ
ทางยายเพิ่นก็โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภที่จอมปลวกนาคราชนะครับหรือว่าจอมปลวกพญานาคเนาะครับเนาะซึ่งเพิ่นก็ให้โชคมาทั้งสามตัวบนสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะงวดนี้เพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขของจอมปลวกพญานาคนะครับอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
สามห้าเนี่ยเหรอ
ตรงทะเบียนรถของอาจารย์พอดี
อ๋อ
ทะเบียนรถผมพอดีเลย
อาจารย์ถูกกี่งวดละคะ
โอ้ยผม ผมไม่ค่อยถูกเลยแต่ว่าถูกถูกหนักเจ้ามือกลัวแหละ
อ๋อถ้าถูกนี่ถูกเยอะเนาะ
เคยถูกอยู่ที่นี่เนี่ยวันนั้นถูกห้าสามเมื่อปีที่แล้วในสี่แสนนะ
ป๊าดที่จอมปลวกนี่บ่ค่ะ
จอมปลวกร้อนโรงเรียนอยู่ไม่มีมีสระน้ำอยู่แล้วถ้าคนนับถือนะ
มีไหมคะ อ๋อค่ะ
ขูดปั๊บก็จะให้เลยถูกปั๊บขึ้นเลยห้าสามผมซื้อตัวเดียวไม่กลับเลย
เอาถ้าถ้าแอดมินขออนุญาตไปถ่ายได้ไหมอาจารย์
ไม่กลับเลยเดี๋ยว
มันอยู่หลังโรงเรียนเนี่ยอยู่หลังบ่อน้ำ
ขอต้องขออนุญาตไปถ่ายก่อนถึง
ไม่ถ่ายเลยถ่ายได้ไปมันมีจอมปลวกแต่ไม่ค่อยมีคนไปเอาหรอกมีผมไปเอาคนเดียว
ไปถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้อยู่หลังเรียนอ่ะถ้าไปเส้นนู้นอ่ะแล้วบ่อบ่อน้ำของสสพีระเพชรเนี่ย เป็นจอมปลวก
อ๋อ ไม่ต้องขออนุญาตเอ่อเจ้าของโรงเรียนก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีรั้วกั้นไม่ใช่ของโรงเรียนมันเป็นของของสาธารณะ
อ๋อใช่ไหมคะ อ๋อใช่ไหมคะ
ครับลองไปเลยลองไปเลย
โอ้ถ้ามีโอกาสจะไปค่ะ
ลองไปเลย ไปดูผมติดตามอยู่ได้ผมเคยเห็นอยู่ ประเทศต่างมันเป็น เป็นธรรมนำโชค
ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
คุณพ่อบ่เบิ่งน้ำหนูบ่
มึงเอาก่อนเดี๋ยวพวกเอาทีหลัง
คุณพ่อไม่มาดูเหรอ เผื่อจะเห็น ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเจตังกะขออนุญาตทายขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เพิ่นนะคะ
บอกว่าไง
เมื่อนี้กะ ได้เอาน้ำแดงนะคะแล้วก็ผลไม้รากไม้มานะคะท่านผู้ชมกับบ่ได้
บ้านจะเดือน ไปดู
มีหยังมากมายแต่ว่าก็ขอมาไหว้เพิ่นนะคะ
แก้บนสวง
เพราะว่าเพิ่นให้โชคมาทั้งสองตัวบน
อะไรอะไรคุยกันแล้วคุยแล้วคุยแล้วที่
สองตัวล่างเนาะ
ก็ไปที่ห้องแล้ว
ค่ะท่าน
แต่ทั้งบนทั้งล่าง
ไง
ท่านผู้ชมนะคะกะคิดว่าน่าจะมีคนโชคดีนะคะถ้าใครโชคดีกะ ทักทายมาเด้อค่ะพี่น้องตามเบอร์โทรแอดมินนะคะ
ครับครับ
ถ้าใครอยากทำบุญนำเนาะ เจ็ดสามห้าบ่รู้ว่ามีไผถึกแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสามห้ากับอีหยังก็สามแปดแปดสามขึ้นเขาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะท่านผู้ชม สมกับเพิ่นเว้าอีหลีว่าถึกมาหมดปีแหม อันมื้อนี้นี่มันเฮาเฮาทายนี่อาจจะเป็นเงาดำเออเขาเรียกว่ามันมีเงาแสงกับเงา ทึบนะคะ ถ้ามีโอกาสกะสิมาทายกลางคืนนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
แต่ทำก็ คนเขาทำไปที่เราก็ทำ
คุณพ่อบอกว่าทายกลางคืนนะชัดเจนมันบอก
ทายกลางคืนชัดบ่พ่อ
เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ มาก็ยายเนาได้ไหม
คะ
มาก็ยายเนาวันนั้นได้ไหมวันพระอะไร
ค่ะ
เจ็ดสามห้าครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
สามแปดด้วย
ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
อืม เลขผมมันสองหนึ่ง สองหนึ่งสามห้าเลขสวยเลย สอง
สองหนึ่งสามห้าเต็มเต็มนั้น
ใช่ครับซื้อไม่ได้ ขอว่าได้หรอ
ครับ ไปเห็นเลยนะ
ไม่
ปีใหม่ครับ
ที่สามสิบสามสิบที่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีสามสิบธันวาคม
ท่านผู้ชมค่ะอ่าแอดมินแค่ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เพราะว่าแอดมิน
ผมก็ดูนะ
ปกติบ่ถนัดเอาแป้งทาแล้วก็
บางทีเลขตรงกับเราก็ซื้อก็เลข
ครับ
ลูบคือถนัดแบบว่า
ก็เลขไม่ตรงผมก็
ครับ
ส่อง ส่องให้ดูเลยนะแม่ค่ะแต่ว่าหลายคนก็ส่องก็มีโชคจากแอดเจต่างหลายคนแล้วนะคะ
คัดกรองนะอาจารย์เนาะ
นี่ไงผมขอที่บ้าน
โทรมาทักมานะคะ
ขอเมื่อวานตอนเช้าแล้วผมไปหาซื้อไม่ได้
คันผู้ใดโชคดีเนาะ
ตรงกันพอดีสามห้าเลยครับ
นี่ไงผมขอถามผมขอที่
อืมทำไมสวยจังเลยเนี่ย
เคยไหมล่ะ
สวยครับ
โอ้พี่น้องแอดเจ
เคยไหม
ชัดเจนเลยไหม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แกก็ให้ผมถูกรางวัลที่สองอยู่
ต่างเห็นหาเจ็ดพี่น้อง
ครับ ชัดเจนเลย
ชัดเจนไหมเนี่ยขอก็ปึ๊บปั๊บขึ้นเลย
ครับเลขห้ายิ่งตัวใหญ่
อาจารย์วิ่ง
ถ้าผมไปอยู่ที่บ้าน
สามห้า
อ่าครับสวย
สามห้าสามเลยนั่นแหละ <laughs> แถมสามข้างหลัง
แล้ว
สามหน้าสามหลังด้วยห้าอยู่ตรงกลาง
บ่ได้เอาขากล้องมานำมื้อ
ครับ
อันนี้ผมก็
นี้พี่น้องเอ้ยแอดเจต่างลืมเนาะก็เลย
พอผมได้ปั๊บผมก็จะไปซื้อปรากฏว่าเขาจ่ายครึ่งเดียวผมเลยไม่เอา
อืม
ผมเลยถ่ายว่าต้องการ
ก็เลยได้ถ่ายแบบนี้นะคะ
ซื้อเลยไม่ได้สักบาท
ครับ
จับเอามื้อนี้จับเอา
มันมาเร็วจังเลยนะถ่ายคลิป <coughs> ตรงนี้ตรงนี้ก็แม่นนะพ่อปู่สุดยอดสุดยอด
หลายงวดนะครับเพิ่งรู้จักงวดเมื่อกี้
แล้ว
ครับ
พอก่อนเขามาผมก็ ข้ามมาว่างก็ข้ามมาดู
คุณยายเนา พามา
อ๋อ
ไม่ไม่รู้จักกับพวก
เอ้ยเอ้ยเขียวเอ้ยเขียวอะไรเนี่ยยายเขียวอะไรมันก็แม่นนะ
ตา เป็นลูกสาว
อ๋อยายเขียวลูกเขายายเนาเนี่ย
ครับ
พอดีบ้านนักเรียนมันอยู่ติดกับบ้านยายเราเป็นญาติกันนะ
ครับ
จอมปลวกนั่นไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่จอมปลวกนั่นเขาพลังงานเขาให้นะ
ที่ไหนครับ
หลังเรียนนะมันไม่ค่อยมีคนเข้าหรอก รก
อ๋อที่โรงเรียน
หลังเรียนจะหลังเรียนไป
เห็นอยู่บ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งแอดมินเบิ่งก็ได้
ตอนนั้นรก ผมคนแรกมั้งที่เข้าไป
แต่เห็นสามสี่
มาจับ เห็นแล้วบ่
เห็นสามสี่
เจ๊ต่างเห็นไอ้ห้าเจ็ด
แต่ละคนเห็นเหมือนกันเยอะ
เห็นห้าเจ็ด
ผมไปลานตรงวันนั้นไปไป
แต่ว่าพันได้รูปแป้งเด้
ไอ้ตรงที่ถูกสองล้านสามล้าน
ครับ
ที่ถูกผม
เจ๊หนิงเหรอเขาให้ตัวไหนมา
เออ ผมไปวันแรกเนี่ยวันวันแรกที่แกไปผมไปจ้าเอ๋
ครับ
ผมได้สองสามห้าเนี่ยโอ้ยผมก็เลยเอ้ยมันหรือมันออกไปแล้วเนี่ยเรียกเออเรียกว่ามันออกไปแล้วผมก็กลับมา
สองสามหาได้ตรงหรือบ่
ตรงๆเลยนั่นน่ะ
ผมไปวันวันแรกผมไปวันแรกวันที่เขาไปเอา
ล้านตมบ่ค่ะ
ของไปถวายเครื่องสำอางไปถวายแต่พอตอนเย็น
ไม่ไม่งวดนั้นมันออก
วันนี้วันนี้
สองสามเจ็ดเฮ้ย
สองสามเจ็ด
สามเจ็ดสองสามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสองก็ถูกกันผมก็ถูกผมก็เลขเลขผมก็
ครับ นั่นแหละพี่เจ๊เขาได้เป็นล้านเลย
เหรอ
ล้านกว่า
อืม อืมแล้ว
งวดที่สองก็ได้ล้านแปดห้าห้าแปด
อืม วันนั้นผมซื้อเยอะนะลอตเตอรี่เจ็ดสองยี่สิบเก้าบาท
ครับ
ยี่สิบเก้าบาทถูกไปเยอะเยอะ แต่ว่าไม่ได้ตังค์
เห็นสามตัวแม่วันนี้พี่น้อง
เห็นตัวไหนเจ็ดตัง
โอ้พอ ฮะ
เห็นตัวไหน
เดี๋ยวสองตัวนั้นได้ไปแล้วหาเจ็ดไหม
นั่นนะ
แต่ว่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนนะ
เขาให้แล้วคนใหม่ผมก็ให้อยู่
ตัวเก่ายังมีอยู่เด้ <laughs> แม่นบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะตังเบิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ว่าเห็นแบบมั่นใจเป็นตัวเลขชัดเลยไหม แปดศูนย์ห้าไหมค่ะ จะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเห็นเป็นแปดศูนย์ห้า มีสายโทรเขาขออนุญาตด้วยค่ะท่านผู้ชมนะคะโทรเขาขออนุญาตปิดก่อนนะคะพอดีถ่ายคลิปอยู่เนาะ แปดศูนย์ห้า แอดมินเห็นแปดศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากะไปซ่องจอมปลวกอยู่ร้านตุ่มแอดมินก็เว้าอยู่ได้ว่า เห็นเลขเลขแปดหลายหลายนะงวดบางหันนะเลขห้าก็มีนะคะก็ ถือว่าเขานะคะอยู่ร้านตุ่มแฟนคลับเขาเจ้าก็ถือ ถือหลายหลายแสนอยู่นะคะ เพิ่นกระทักทายอะไรมาหลายคนอยู่นะคะ อันนี้เป็นงวดที่สองนะคะท่านผู้ชมที่แอดมินมาทาย ให้เบิ่งเนาะ ซ่องเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอเพิ่น เพิ่นใหายมาเบิดปี เธอเฮามากะอาจจะมีโชคกะ เป็นได้เนาะ เอิ้นเพิ่นว่าปูบ่ตา คุณพ่อ เอิ้นเพิ่นว่าปูแม่นบ่ เอิ้นปูนะคะท่านผู้ชม เพิ่นเพิ่นถ้าเพิ่นใหายเพิ่นสิใหายตรงๆนะคะท่านผู้ชม
หายทั้งบนทั้งล่างนะ
งวดแรกใหายทั้งบนทั้งล่างเลย คันผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไปเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วก็ไปส่องอีกมันจังชัดนะคะ บางเทื่อแอดมินกะมือสั่นแหน่จักหน่อยเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมานำแม่มื้อนี้ค่ะผู้ชม แล้วก็อาจจะมีแสง ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะชัดกว่านี้ว่าซั่นเพราะว่า คุณพ่อเพิ่นว่า
พ่อไว้จุดธูปเขามาจุดมาเช้าเลยป่ะครับ โอ้เพิ่นจุดธูปไปพ่อ
เอาก็เมื่อเช้าเพิ่นมาไหว้ผลไม้เนาะ
อืม
เอาก็มาไหว้นำเพิ่นเพราะว่าตัวเลขเขานะคะ
ยังไม่ได้
ฟ้าธรรมชาติแท้
จะเห็นตัวไหน
กล้องชัดกล้องชัด
ถ้ามันชัดคือชัดก็ได้
กล้องชัด
คุณผู้ชม ส่องให้ดูแบบไกลๆนะ ดูอีกรูปหนึ่งก่อนนะคะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนว่าสิเห็นตัวเก่าบ่
ตรงนี้ บอกโอ้แต่เถอะ เออแต่มาได้
เห็นตัวเก่าค่ะ
มาล็อกลงไหนใกล้บ่อน้ำ
แต่คือหน้าเพิ่นเนาะอันนี้เนาะ
ก็ได้
เห็น แปดศูนย์ห้ากับห้าเจ็ด
แปดศูนย์ห้า
ค่ะ แปดศูนย์ห้ากับห้าเจ็ดพูดตัวเลยก่อน แปดศูนย์ห้ากับห้าเจ็ดแต่ว่าแปดศูนย์ห้ามันไม่ได้อยู่ตรงที่เขาไปทาแป้งมันอยู่ข้างบนนิดนึง เป็นสามตัว มองมองทีแรกก็ ชัดอยู่แล้วก็ เหลือบไปดูที่อีกกลับมามองเห็นหาไปเลย ก็เขาก็มั่นใจนะเหลือบไปดู แต่ว่าต้องดูอีกทีนึงก่อน รอมัน
ผมไม่ผมไม่เป็นคนมีเส้น ถ้าเส้นนะใช่
แต่ว่า
ผมไม่ชอบซื้อใต้ดิน
ลอตเตอรี่เลยเนาะ
เพราะว่า ไม่ ใต้ดินมันอั้นลอตเตอรี่ก็เลยออกมาอาจารย์เราซื้อเลขนี้ครับ
ลอตเตอรี่ปกติมันออกมื้อใด
ไม่ขาย อย่างช้าที่ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบธันวา
อาทิตย์หนึ่ง
เขาประชุมที่ยี่สิบสามใช่ไหม ที่ยี่สิบ ก็เริ่มบางคนนี่ก็ได้เอาออกขายวันนี้ก็ออกแล้วพ่อก็จองล่วงหน้าก่อน พวกร้านเออ
เขาก็จองเลขไว้เลยเนาะ
เออล่วงหน้าจองเลขไว้เลยก็ออกออกมาแล้ว
เราเราได้เลขนี่เราจองไว้เลยเดี๋ยวเขาเอามาเขาก็ล็อกไว้ให้เรา
อืม จองแล้วบางทีก็เอามาขายแล้วบางทีเอามาแล้วยังจัดเลขไม่เสร็จไม่มี
ค่ะ
เขาผมก็ถามเขาได้เลขเลยบอกโอ้สั่งล่วงหน้า
ตัวมันบ่ได้
อย่างไอ้ไอ้ธนาคารกรุงไทยหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเขามาขายแล้ววันนี้ ไอ้ธนาคารไอ้หน้าธนาคาร หลวงหน้าโรงพยาบาลตรง ตู้ตู้เอทีเอ็มของกรุงไทยเนี่ยเขามาขายแล้วอยู่สองสามเจ้านะ โอ้ ขายเร็วอย่างนี้อย่าปั๊มแก๊สนี่ที่ขายแก๊สได้ก็
มันเร็ว มันเร็ว
ร้านอะไรที่ขายลอตเตอรี่เนี่ย ที่ส่งแก๊สได้ก็ขายแล้ววันนี้มาขายแล้วบางทีทีก็รับล่วงหน้านี่ เมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
รับล่วงหน้า ผมชอบซื้อคือชอบซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้สงสัยผมซื้อเร็ว
ก็ออกเร็วเพราะว่าคนจะไปหาเลขรัฐบาลไหมได้ไงเพราะว่าเลขใต้ดินมันอั้นไม่อั้นนะโว้ยถูกทั้งเรียนเลย
นั่นแหละค่ะ กินดู อยู่ของครึ่งครึ่งไม่เอาแล้ว
ครึ่ง
ครึ่งไม่เอาแล้ว
เพราะว่า ทุกครูซื้อตามผมนะ
สนามนี้ยิ่งจะหมดเลย
ของเต้นนี่มีตรงหน้าหน้าวัดเสือนะครับ
ของรัฐบาล
ว่าที่บอกอะไรสามเจ็ดสองใช่ไหม เพราะนั้นผมก็ได้เยอะอยู่แต่ว่าผมหนักลอตเตอรี่ ผมซื้อลอตเตอรี่ตักตัวตักเลยเจ็ดสองสามเจ็ดสอง
ค่ะค่ะ
โอ้พ่อเพิ่นโชคดีเนาะเพิ่นมาจุดเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
เพิ่นมาจุดธูปไปให้ไหม
ขึ้นนี้ขึ้นที่ทูบบางเจ้าเนี่ยขึ้นที่ทูบทูบงอเลย
ก็ก็แล้วแต่ว่าดวงดวงใครจะขึ้นทูป
บางคนเอาทูบ ผมว่าอาทุอาทุเจ้าไอ้ไข่มาทูบอะไรนั่นมันก็แล้วแต่นะบางทีนี่ ไม่รู้ผม ผมไปบางทีพาเด็กเข้าค่ายแล้วผมไปรูปขึ้นปั๊บอธิษฐานต้องอิติปิโสถอยหลังนะ
ค่ะ
ไม่ได้ผมก็ต้องไม่ได้อิติปิโสถอยหลัง ขอเลยตั้งโมสามจบ ถอยหลังอ่ะประมาณนั้น ตั้งอิติปิโสแล้วก็ลูกขึ้นปึ๊บขึ้นเลย
ก็มีคาถา เห็นเลย
ไปเลยครับถ้าเขาให้